บัวลำพู
อำนาจอุดร
หมายถึงว่ามืออื่นไปอำนาจมันบอกแต่ไป
มันต่อไปอุดร
พรุ่งนี้อำนาจแล้วก็
ใช้ต่อ
อุดร
อุดร
อุดรแล้วก็อุบล
งานอะไรอุดร
อุดรอยู่อำเภอโนนสะอาดเป็นเอคอนเสิร์ตครับ
อืม
แล้วก็อุบลราชธานียี่สิบสอง
แล้วก็กลับขึ้นไปอุบล
จะไปอุบลอำเภอบุญทลิก
แล้วก็กลับขึ้นมา
แล้วก็ไปน้อง
อุ้ยบุญทลิกแอบไม่ใช่ติดอะไรเลยเหรอ
ก็โฟอยู่หรือเปล่า
ไปน้ำบานในห้องก็ได้
แล้วก็อะไรนะหนองบัวกาชาติ
ก็ไปโฟโลไง
กาชาติหนองบัว
ไม่กินเลยนี่
อันนะ
ไม่กินเห็ดเลย ไม่เอาไปสดเลย
สายเน้นตึงจ้องหน้า
ลูกอิ่ม
อิ่มแล้วอยู่
อิ่มแล้วเด้อ กินข้าวร้องเพลง เนี่ยไม่แซม
บอกอย่างนั้น
กินข้าวร้องเพลงว่าเสด็จเมียเถ่าพนะโอ้ยมันเป็นอะไรแบบ มันเป็นเขาบอกเขาซื้อเขาอยากมันติดคอ นอนจะกินเด้อมันเป็นงู ซ้อไปบีผมจ้าเขาว่า เมียนอยู่ดอกสู
เขาทำทรงผม
อีซ้อไง
เขาทำทรงผมแบบอันนี้ไง
บอบอบออย่าแก้ตัว
แบบใจอีกโลก
<laughs> เอาเจอโอเคจ้า
แฮหยองยือก็คือแฮหยองยือ
ไม่หยือจ้า ไม่หยือนะจ้า
เออ ว่าจะไปเล่มผม
มันขึ้นไปแซมไปใส่
ว่าจะไปตัดผม
กลับบ้าน
ต้องไปดูคุณพ่อคุณ
แม่
เขากลับบ้านเขาแยกจากนี่แหละครับเขากลับบ้าน
น้อง
เขาจะมาใส่คันหนึ่งเขาถามว่าใส่เดียวขึ้นนี่
ไม่อยาก
ใคร
มันยังแซมแล้วถามว่าใส่อะไรอ่ะ
อืม
นอนเปื้ออยู่
เสื้อใครล่ะ
เว้ย
เรื่องโซฟาเนี่ยแหละค่ะ
สิเปิดกองมือสิเปิด
ไม่แซมไอ้
เราจะเผื่อใคร
กองมือได้สั่น
ไม่
ล่
เอาก็
แซมคะ
ะ
โซฟาอีหลี
อ่าเสื้อโตเกียวอันนั้นส่งมาให้แล้วนะคะ
อันไหน
ไอ้ฝากให้อาจารย์นักดนตรีหน่อยใช่ค่ะทั้งหมดเลย
สีม่วงบอก
เสียเสือขายแล้วเนี่ย หาเอาแบบอยู่
ยูซา
เอฟ ซี โตเกียวรอเตรียมตัวซื้อเสื้อผ่าน TikTok นะ
เลิศ
เร็วๆนี้
เลิศ
ออกแบบแบบเลิศ
โตเกียวขายทุกอย่างมานี่
อืม
อีหลี
จะมีโค้ดพร้อม
ขายเบอร์
สแกนได้เลยแบบ ศิลปินข้างนอกก็สแกนได้ไหม
หมายถึงคนอะไรอ่ะ
เงิน น้องเบสเป็นไงบ้างคะ
อืมอ๋อ
หมอหมอว่าเป็นโรคกระเพาะ
กระเพาะอักเสบ
อืม
ติดเชื้อ
ติดเชื้อ
เลยเหรอ
อืม
ติดเชื้อในกระเพาะก็เป็นเรื่องปกติ ที่คนเขาเป็นทั่วไปอยู่แล้วโรคเนี้ย เป็นเรื่องที่แบบว่าเบสิกมากๆโรคกระเพาะอักเสบ นะเป็นนักเรียนดิเปลี่ยนให้ทุกคนได้อักเสบนะ เขาก็ติปังอะไร มุหเวลา สั่งดีดี อย่ามาแต่ง บอกหาย
เออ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 
ไม่ทำตามเลย
ไม่ทำตามอย่ามาสั่ง ปักตะกร้าหน่อยบอกว่าปักตะกร้าหน่อย
เบิ่งอยู่บ่นี่
สั่งเขาดีดี
เบิ่งอยู่บ่นี่
เบื้องรถ
กันย้อนเบิ่งกันละติ
สร้างเข้าป่าเข้าเป็นลูกน้องดีดี
บอสหนุ่ม
วี
บอกขายแล้ว
ก็จะไม่ได้เจออันรถตู้หันษาจนถึง
อะไร
ยี่สิบแปดเลยอส
เอาสิบอกอันหนึ่งซูฟังเรื่องแม่แซมอุ้ยจะไม่ได้ไปทัวร์คอนเสิร์ตกับบอสสามสี่วันเลยนะนี่อุ้ยแต่ก็จะไม่ได้เจอน้องโนเกียสามสี่วันนะ
โอ้
เสือเขาก็โทรหากันชูมือหาหนู
อืม
เพื่อกันพาตอนล่าอยู่
โอ
เหลื้อเฟืออยู่หมกจกอยู่
ไม่ก็ยาวจนถึงบอสไปญี่ปุ่นเลยได้นี่ตอนซ้อมก็จะไม่ได้
ก็สรุปเราสอบมาเห็นยังไม่ได้ดู
ต้องรอ
เดี๋ยวรออาจารย์นตี
กลุ่มเลย
เขาบูสมาใช่ไหม
สรุป ว่าเขาพักไหน
เขาไปอ่านบ้านหลังสองสามเป็นบอ
จองไปต้องรอวันก่อน
รอวันก่อน
เออถึงจะจองได้
ต้องรอจากกันเราติว่าพร้อมเพียงมือใดนะ หาเขาไปรับงานข้างนอก
สแตมแกะได้ยัง
อะไรแม่
นี่ไง
แต่อาจจะต้องมีปรับแก้ดนตรีอยู่เดี๋ยวมันมันอาจจะไม่ใช่ตรงตามน้ำเป๊ะนะ
ไม่มีสกิปไหม
สคริปต์เสือได้แล้ว
พรุ่งนี้ไปงานไม่เย็นหรือเปล่าไม่ได้ไปครับผมไปแต่เมื่อคืนแล้วไปแต่เมื่อคืนเดี๋ยวพี่น้อง อืม ขึ้นตะกร้าให้พี่อุ้ยแล้ว พี่อายแล้ว
สร้างมาหน่อยดิ
แคบหมูพี่น้อง
พี่หนุ่ม
สั่งมาเพิ่นสร้างให้ขายแล้ว ไม่หัวเพิ่นสร้างให้ขายแล้ว เพิ่นสร้างให้ข่อยเฮ็ดแล้วพี่น้อง
เจ้าของเจ้าของมาสั่งให้ขายแล้วกำลังคืนให้แล้วจ้า
ขี่ขายยังเฮากับขี่ขายเฮากับเฮ็ดตามคำสั่ง เพิ่นสั่งมาก็ต้องเฮ็ดตัวว่าจังไดเนาะ เฮาก็เป็นผู้น้อยผู้ต่ำ เพิ่นเป็นผู้สูงผู้ทรงเพิ่นก็สร้างเฮาก็เฮ็ดเบิดทุกอย่าง แคบหมูน่ารักจังลูกว่าซั่นแคบหมูหรือแต่หรือผู้ใด
เอา สแตมจ้าเขาว่าสแตม
มึงก็ไปบังรูปพระเอกกูมึงเห็นมั้ยนะ
บอรูปยูรีเมตอนละตูนหายคือจังรูปมันติดยวน
ก็มันมันก็ปกตินะแค่มันเป็นกรอบสีขาว
บอแล้วมันเป็นรูปแบบแบบยืนใส่ใส่พื้นหลังสีขาวแหมมันเป็นพื้นหลัง
ก็ได้พาสปอร์ตเขาทำแบบนี้แหละ
โอเค
คิดให้มันคิดให้มันดีมันก็ดี อันนี้น้ำโซดาเลยพี่น้องมันเป็นน้ำโซดามันมันโชว์ไม่ได้มันจะ สมบัติอะไรอยู่ขึ้นตะกร้านะบอก
ขึ้นแล้วค่ะ
ใครได้แคบหมูก็กดตะกร้าเลยพี่น้อง
กดอะไรครับ
ซื้อให้แล้วเนี่ยเพย์อุ้มเพย์นุ่มนั่นนะอืมลูกน้องแล้วไหล
เราหุ้นแล้ว
เราห้นแล้วเราจะตายแล้ว อืมขันไฟอะไรแล้วเราเจ๊งซื้อเร็ว ให้นุ่มหน่อยเจ้าต้องซื้อเขาไข่ได้พี่น้อง บอสหนุ่ม ที่สั่งงานบอสบิ๊ก นี่แหละเจ้าพุ่งไปวันนี้บอสตัวจริงอยู่ใส่ ตัวเชิดตื้อๆนี่หุ่นเชิดตื้อ
หุ่นเชิดเหรอ
หนุ่มบงการทุกอย่างไหมที่เกิดขึ้นมันปัจจุบันนี้ไหม บอสหนุ่ม กระปุกใหญ่เท่าไหร่พี่ยุ้ย
กระปุกใหญ่สามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
สามร้อยเจ็ดสามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทอันนี้เท่าไหร่
สี่ สองร้อยยี่สิบเก้าบาทค่ะ
สองร้อยยี่สิบเก้าบาทพี่หนุ่มคือโทรมาว่าอันนี้มันอันนี้มันมาตั้งแต่เดือนแล้วเพื่อสุดอันไม่เรื่องเก่า พี่หนุ่มอันนี้อันนี้เซ็ตที่เอาไว้โชว์สองเดือนแล้วนี่
ใช่เหรอมันก็วางอยู่ตรงนี้นะถ้าว่าเอามาใหม่ไม่ไม่มีแค่นี้
หมายถึงว่าน่าบอกว่าตัวเนี่ยมันอยู่แต่ด่วนเรียบแวนตัวมาใหม่
แล้วตัวมายุใส่ก็เห็นเลย
หมายถึงว่าที่มันไม่กินนะแม่
ไม่ไม่เข้าใจเข้าใจแต่ว่าตัว
บอที่เธอว่ามันมันมีกินมันมือมาใหม่เนี่ยมันแล้วระบาดเดี๋ยวเราโทรมาว่าตัวเนี่ยมันโดนแล้วระบางสิสรุปว่าติดไปไปว่าไหนอะไรก็จริง ไอ้บอเขาโทรมาว่าอันเนี้ยมัน
ตัวโชว์
เออ
อันล่าสุดคือวันที่ ที่ปากพี่พี่บ่าวมา
อ่ะล่าสุดวันไหน
อันนี้รถ
หรือเปล่า อืม
อันนี้คือไม่ใช่ใช่ไหมสุดอยู่นานเลยใช่ไหม
นานอยู่
ที่อยู่ในห้องใช่ไหม จะได้เรียบเรียงถูกนะจะได้พิจารณาถูก นายเด้หิวเกาหลีกับสร้างบ่ได้ อยากสร้างอยากอยากส่งไปกินอยู่พี่น้อง อยากส่งไปกินอยู่ กระปุกอันเดกระปุกอันซี่ตะลับเดเท่าไหร่ก็ห้าแล้วก็เก้าหรอ
แล้วก็
ร้อยเก้าสิบ
ไม่มีมีตะกร้าขึ้นไหม
มันกระปุกเล็กใช่ไหมสิ
ไม่ไม่ขึ้นตะกร้าก็พอไม่ต้องโชว์กันมันมันมีตะกร้าอยู่
โอเค
อืมมีหลายราคานะมีแล้วก็ขายหลายอย่างเลยสู
ใช่